สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้เวลาเกือบจะ สิบแปด นาฬิกาครับ เราก็จะพาท่านมาชมลักษณะของต้นทุเรียนที่พ้นอาการนอกหนาวมานะครับ ในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมา หลังจากที่ใบของเขาร่วงไปเยอะนะครับ ขณะนี้ใบใหม่เขากำลังแตกยอดออกมาแดงทั้งต้นเลยนะครับ ในขณะเดียวกันต้นนี้เขาก็มีการออกดอกมาด้วย นี่คือลักษณะดอก ทีนี้ก็อยากจะบอกให้เพื่อนอาทราบนะครับว่ากรณีต้นที่มีใบร่วงเยอะอย่างนี้ แล้วก็มีดอก ปะปนกันอย่างนี้เราจะไม่เอาดอกไว้นะครับ เราจะเอาดอกออกให้หมด เนื่องจากว่าจะเกิดการแย่งชิงอาหารกันระหว่างยอดอ่อนและก็ดอก ในขณะเดียวกันต้นนี้ก็อยู่ในสภาพที่ใบเก่าเขาร่วงไปเยอะนั้นคือสภาพที่ความสมบูรณ์ของต้นยังไม่เต็มร้อย ในกรณีที่ต้นไม่เต็มร้อยอย่างนี้เราจะไม่เลี้ยงดอกนะครับ เพราะว่าจะเป็นภาระของต้น เราจะต้องเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าหากว่าเราเลือกเอาดอกไว้นะครับ ก็จะทำให้ต้นนี้ ซึ่งกำลังจะฟื้นตัวเนี่ยมีความทรุดโทรมลงไปหนักกว่าเก่าอีก เพราะว่ามันมีการแย่งกินอาหารกันสองทาง ก็คือดอกเขาก็จะกิน ยอดอ่อนเขาก็จะกิน แต่ถ้าหากว่าเราเอาไว้ทั้งคู่นะครับ มันก็จะมีการสลัดตัวใดตัวหนึ่ง ที่แน่ๆก็คือจะมีการสลัดดอกทิ้งแน่นอน ดังนั้นเราเอาออกตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เนิ่นๆได้เลยนะครับ นี่คือลักษณะดอกที่ เราเอาลงมานะครับ เราจะต้องเอาลงมาให้หมด ต้นนี้ปีที่แล้วเนี่ยก็จะออกดอกล่าช้าอย่างนี้แหละครับ คือเขามาออกดอกในเดือนกุมภาพันธ์ และเราก็ทดทดลองเลี้ยงลูกไว้ทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับ ปรากฏว่าลูกรุ่นที่ออกในเดือนกุมภาพันธ์นั้นกว่าจะไปสุกก็ปาเข้าไปเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงที่จังหวะฝนตกชุกมากที่จังหวัดบึงกาฬ ถามว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติไม่โอเคครับ ไม่ตอบโจทย์ ปีนี้ เมื่อมีดอกออกมาแบบนี้พร้อมทั้งใบไม่เยอะใบร่วงแบบนี้เราจึงถือว่าเราได้รับบทเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เราจึงจะทำการเอาดอกลงมาให้หมดนะครับ ดีกว่าที่เราจะปล่อยให้ดอกเขาโตไปเรื่อยๆ กินอาหารไปเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็จะสลัดเอง อันนั้นคือการสูญเปล่าทางพลังงานนะครับ เราเอาออกตั้งแต่เนิ่นๆได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราเอาออกแล้วทีนี้การแย่งชิงอาหารเขาก็จะลดน้อยลง อาหารที่ดอกเคยกินนั้นก็จะถูกไปเลี้ยงยอดอ่อนใบอ่อนต่อไป เมื่อใบอ่อนเหล่านี้เขาแก่เขียวเข้มนะครับ เขาก็จะเป็นผู้สร้างพลังงานมาสะสมไว้ที่ต้นต่อไป ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ นี่สังเกตว่าเขาแตกยอดอ่อนออกมาเยอะเลยนะครับ เราก็จะเลี้ยงยอดอ่อนออกมา สิ่งที่จะมารบกวนยอดอ่อน ในระยะขนาดเท่านี้ก็คือพวกเพลี้ยต่างๆรวมทั้งแมลงปีกแข็งนะครับ เราจะต้องทำการ พ่นปัจจัยป้องกันไว้ดีที่สุด ที่จังหวัดบึงกาฬขณะนี้ฝนยังไม่ตกมาสักหนึ่งครั้งเลยนะครับเรากำลังลุ้นอยู่ เมื่อตอนบ่ายๆของวันนี้ก็ได้ทราบข่าวจากเพื่อนที่อยู่แถวแถวอุดรหนองบัวลำพูนะครับมีฝนตกที่บึงกาฬสภาพอากาศอยู่ในช่วงครึ้มๆแต่ไม่ตกนะครับเราก็รอลุ้นว่าถ้าฝนตกมาสักหนึ่งครั้ง ใน ถือว่าเป็นฝนแรกของปีนั้นก็น่าจะสร้างความสดชื่นให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับเมื่อตอนเช้าเราก็ทำการตัดหญ้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะส่งเสริมระบบรากโดยการใส่ปุ๋ยหมักใส่น้ำหมัก ตามไปนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ